สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ โอเค คุณอาจจะอยู่ในลัคนาหรือราศีธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภ ธาตุน้ำ มีนกรกฎ พิจิก ก็ได้ อืม สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ คือคุณเป็นคนที่มีความ มีความอบอุ่น อ่อนโยน มีความน่ารัก เอาใจเก่งนะคะ แล้วก็ดูแลคนอื่นดี เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น มีความน่ารักมุ้งมิ้งแบบเด็กๆด้วยนะ แล้วก็มีความแบบน่ารักแบบโรแมนติกอะไรอย่างนี้ด้วย <laughs> แล้วคุณก็บางครั้งคุณเป็นคนที่เพ้อฝัน มีความมีอารมณ์แบบเพ้อฝัน มองโลกในแง่ดี สวยงามอะไรอย่างเงี้ย ช่างคิด ช่างจินตนาการ อืม คุณอาจจะเคยแบบพูดหรือเล่าให้เขาฟังว่าคุณคิดนู่นคิดนี่ คุณจินตนาการอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็รู้สึกเอ็นดูอ่ะ เขารู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะเล่าความฝันให้เขาฟัง ความฝัน ความฝันไม่ใช่ว่าคุณฝันว่าอะไร นอนหลับแล้วฝันว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่มันเป็นความฝันในเชิงที่แบบว่า เออคุณอยากจะทำอะไร คุณมีความฝัน อยากจะเป็นนู่น อยากจะเป็นนี่ อยากจะทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย เล่าให้เขาฟัง อืม หรือคุณอยากให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้ มีจินตนาการนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเท ใส่ใจ มีความ มุมานะ มีความพยายาม มีความพยายาม ถ้าสมมุติคุณ เอ่อ สนใจอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะทุ่มเทกับสิ่งนั้น คุณค่อนข้างที่จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น ถ้าไม่สำเร็จ คุณก็จะวนอยู่กับสิ่งนั้นอะ จนกว่ามันจะสำเร็จ คุณอาจจะมีพักบ้าง หาอย่างอื่นทำไปทำอย่างอื่นแบบหลุดโฟกัสไปบ้าง แต่ก็กลับมาใหม่ คือคุณดูมีความพยายามดีอะ คือคุณไม่ได้หลุดจากโฟกัสของคุณไปง่ายๆ ถ้าคุณชอบอะไรหรืออยากทำอะไรค่อนข้างที่จะ เอ่อ ทุ่มเทค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วโดยเฉพาะเวลาที่ที่คุณตั้งใจทำอะไรเนี่ย คุณดูมีเสน่ห์มากๆ อืม เขาอาจจะชอบแอบมองคุณเวลาที่คุณ คุณทำงาน คุณ ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบแอบมองคุณอยู่อย่างเงี้ยเนาะ หรือบางทีบางคนถ้าถ้ายังอยู่ในวัยเรียนอะไรเงี้ย สมมุติคุณนั่งอ่านหนังสือตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแอบมองคุณอยู่นะ แล้วดูแบบเอ้ยน่ารักจังเซ็กซี่จังเลย อะไรอย่างงี้ ก็ได้เหมือนกัน อืม แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ อย่างที่บอกคุณเป็นคน คุณเป็นคนน่ารักอะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น แล้วก็บางครั้งมันก็มากเกินไปนะ เขา เขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนอื่นด้วย ค่อนข้างที่จะขี้เกรงใจ อืม ขี้เกรงใจคนอื่น เพราะคุณใส่ใจคนอื่นมากเกินไป คุณ คุณแคร์ความรู้สึกของคนอื่น คุณก็เลยค่อนข้างที่จะขี้เกรงใจไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ สมมุติมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณ คุณก็จะต่อให้คุณ คุณรู้สึกลำบากใจ คุณรู้สึกอึดอัด แต่ว่าคุณก็จะแคร์ความรู้สึกของเขาอะว่า เฮ้ย ถ้าคุณปฏิเสธไปแล้วเขา เขาจะว่ายังไงอะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะผิดหวังไหม เขาจะเสียใจไหม แล้วใครจะช่วยเขา อะไรแบบเนี้ย คุณจะแคร์ความ ความรู้สึกของคนอื่น คือเขาเอาจริงๆอะ เขาไม่ได้ ไม่ได้ชอบที่คุณปฏิเสธคนอื่นไม่เป็น หรือว่าคุณ เอ่อ คุณ ไม่ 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเขา เขาไม่ได้ชอบที่ ที่คุณปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นนะ แต่เขา เขาชอบที่คุณเป็นคนที่ ที่ เอ่อ แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ชอบที่ ที่ ที่ ไม่กล้าปฏิเสธหรือว่า ใส่ใจคนอื่นมากเกินไป อะไรแบบนี้นะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ชอบที่ คือจริงๆอ่ะ เขา เขาไม่อยากให้คุณเป็นอย่างนั้น คือ ไม่ได้อยากให้คุณ รับทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้ตัวเองจะเดือดร้อน ต่อให้ตัวเองจะอึดอัดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยอมทำ เพราะว่าคุณแคร์ความรู้สึกคนอื่น เพราะว่าคุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธคนอื่น เขาไม่ได้ชอบแบบนั้นนะ แต่ที่เขามองอ่ะ เขาแค่รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีจังเลย คุณทำไมถึงแคร์ความรู้สึกของคนอื่นจังเลย คุณเป็นแบบเนี้ย คุณเป็น The Empress คนที่ คนที่พร้อมจะทุ่มเท คนที่พร้อมจะดูแลคนอื่นๆ เหมือนแม่อะค่ะ เหมือนแม่ที่ดูแลลูก เหมือนแม่ที่เต็มใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูก เต็มใจที่ช่วยเหลือลูกต่อให้แม่จะต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นประเภทนั้นน่ะ เออ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า เออ คุณเป็นคนดีจัง เขาชอบนะ แล้วก็คุณเป็นคนรักครอบครัว อบอุ่นอ่อนโยน รักครอบครัว อืม ใส่ใจดูแล ดี นี่คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ ดูสิ มีอะไรอีกไหม นี่ไง คุณเป็นคนมีความอดทน เป็นคนมีความอดทน อดทนสูง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความมุมานะ เอ่อ บางคนอาจจะเก่งเรื่องงานฝีมือด้วยนะคุณอะ ใช่ไหม งานช่าง งานฝีมือ งานประดิษฐ์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะเคย บางคนนะ บางคนคุณอาจจะเคยทำ ทำอะไรให้เขาที่เป็นงานฝีมือที่คุณทำเองอะค่ะ ทำให้เขาแล้วเขารู้สึกประทับใจ เขารู้สึก เออ คุณ คุณมีมุมที่ ที่น่ารักอะ มีความพยายาม มีความน่ารักมุ้งมิ้ง มันดูใส่ใจอะ เพราะคุณทำเองด้วยมือของคุณเองอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย แล้วคุณอะเป็นคนที่แจกจ่ายความ ความอบอุ่น เป็นคนที่แคร์คนอื่น อย่างที่บอกอะ เป็นคนที่ เอ่อ พยายามที่จะ คุณมองโลกในแง่ดี คุณ คุณมีมุมที่สดใส มี มีมุมที่มีจินตนาการในแง่บวก ในเชิงบวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็สามารถที่จะแบ่งปันหรือว่าแชร์ออกไปให้คนรอบๆตัวคุณเนี่ยรู้สึกได้ ให้คนรอบๆตัวคุณเนี่ยมีความสุขด้วยได้ passion อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่เวลา เวลาตั้งใจทำอะไรแล้วอะ เวลาที่คุณมี passion อะคุณดูมีเสน่ห์คุณดูร้อนแรง <laughs> คุณดู แบบ น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเขาชอบเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างอืมคุณคนที่เวลามี passion กับอะไรก็คือทุ่มเทอย่างเต็มที่เขาชอบมาก เออโอเค ประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ